And here are the values that I stand for. I stand for honesty, equality, kindness, compassion.
ทุกครั้งก่อนลารายการ พิธีกรหญิง Ellen DeGeneres แห่งรายการทอล์กโชว์ชื่อดัง The Ellen Show มักส่งท้ายแบบสวยๆ ว่าให้ทุกคนมีเมตตาต่อกัน หรือ Be kind to one another จึงยากจะเชื่อว่าเบื้องหลังรายการที่สร้างเสียงหัวเราะมาตลอด สิบเจ็ด ปี กลับไม่ได้มีแต่รอยยิ้มหรือความสุขอย่างที่คิด เมื่อมีพนักงานและอดีตพนักงานออกมาบอกว่าระหว่างทำงานในรายการเต็มไปด้วยการเหยียดผิวและการข่มขู่และเป็นองค์กรที่วัฒนธรรมการทำงานเป็นพิษ ตรงข้ามกับภาพลักษณ์รายการว่าเป็นพื้นที่ของความสุข เรื่องนี้ถูกตีแผ่
Which was detailed in a BuzzFeed story published earlier this month.
ผ่านบทความใน โลกออนไลน์ถึงสองสัปดาห์กว่าที่พิธีกรวัย
The report prompted an in-house investigation by Warner Media, which is said to now be largely complete.
หกสิบสอง ปีจะออกมา ชี้แจงผ่าน จดหมายเปิดผนึกถึง พนักงานทุกคน
DeGeneres, who a source says was discouraged from addressing the allegations while the investigation was being conducted, wrote,
ว่าจะดำเนินการสอบสวน ภายในทันที และกล่าวขอโทษ ต่อเรื่องที่เกิด ขึ้น
"On day one of our show, I told everyone in our first meeting that the Ellen DeGeneres Show would be a place of happiness.
พร้อมย้ำว่า จะทำหน้าที่ ให้ดีที่สุดเพื่อที่ เหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้น ซ้ำสอง
No one would ever raise their voice and everyone would be treated."
นี่เป็นข่าวใหญ่ของวงการบันเทิงสหรัฐก็ว่าได้ โดยเฉพาะเมื่อ Ellen DeGeneres มักนำเสนอภาพลักษณ์บวกๆของรายการตัวเองมาโดยตลอด การออกมาขอโทษของพิธีกรดังเกิดขึ้นหลังจากสื่อต่างประเทศ BuzzFeed เผยแพร่บทความเปิดโปง โดยการรวบรวมหลักฐานคำพูดจากอดีตพนักงานและพนักงานปัจจุบันที่ไม่ประสงค์เอ่ยนามทั้งหมด สิบเอ็ด ราย ซึ่งเผชิญกับความไม่เป็นธรรมในสถานที่ทำงาน เช่นการถูกไล่ออกเพียงเพราะลาไปพบจิตแพทย์ หรือไปร่วมงานศพของครอบครัว
Month, BuzzFeed first revealed allegations of a toxic workplace culture
ขณะที่อดีตพนักงานผิวสีรายหนึ่งออกมาตี
and overnight published a new article alleging incidents of harassment,
แผ่ถึงปัญหาการเหยียดผิวที่เธอเผชิญเป็นเวลาสิบแปดเดือนของการ
sexual misconduct, and assault from top producers on the show.
ทำงาน แม้ ไม่ได้มาจากเอ เลนโดยตรง แต่ก็มาจากทีมเขียนบทและหนึ่งในสามโปรดิวเซอร์ใหญ่
BuzzFeed says it spoke to thirty-six former employees,
เช่นขอโทษนะ
many of them independently corroborating incidents of abuse.
ฉันจำได้แต่ชื่อของ คนผิวขาวเท่านั้น หรือการถูกเรียกไปต่อว่าในที่ประชุม เพียงเพราะออกความเห็นว่าสคริปต์รายการไม่ ควรมีคำพูดแบ่งแยกสีผิว
Ellen is not accused of misconduct herself.
และเมื่อไหร่ที่เธอ พูดถึงการเลือก
Warner Media confirming to N B C News they have interviewed dozens of employees, past and present, saying in part,
ปฏิบัติ ในที่ ทำงานก็มักถูกทำให้ เป็นเรื่องไร้ สาระ ยังมีปัญหาการล่วงละเมิด ทางเพศซึ่งเกิดขึ้นทั้งกับ
though not all the allegations were corroborated, we are disappointed that the primary findings of the investigation indicated some deficiencies related to the show's day-to-day management,
พนักงาน ชายและหญิง รวมไป ถึงการข่มขู่ด้วยวิธีการต่างๆนานา เช่นการห้าม พูดถึงสวัสดิการการรักษาพยาบาล ซึ่งไม่มีให้พนักงาน
adding there will be several staffing changes.
เพราะเกรงว่าจะกระทบกับ ชื่อเสียงของพิธีกรดังที่มีภาพลักษณ์ใจบุญ
Multiple outlets now reporting one of the show's executive producers, Ed Glavin, will soon be out.
แต่กลับทอด ทิ้งคนทำงาน ของตัวเอง
He and the other two E Ps previously telling Buzz
Has launched an internal probe into the award-winning daytime series
ทาง Warner Media ผู้ผลิตรายการ
amid reports
The Ellen Show ระบุในจดหมาย
alleging a toxic work environment.
เปิดผนึกว่าพวกเขา รู้สึกเสียใจ
The source also says the show's host, Ellen DeGeneres,
อย่างยิ่ง เพราะจากการ สอบสวนกลุ่มพนักงานเบื้องต้นพบ ว่ามีข้อบกพร่องเกิดขึ้นจริงในสถาน
is not part of the investigation,
ที่ทำงาน
adding, it's not about
พร้อมระบุ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงพนักงานหลาย
News earlier this month, executive producers Mary Connolly, Andy Lassner, and Ed Glavin Said they take the allegations very seriously,
ตำแหน่ง และมี มาตรการที่เหมาะสมเพื่อ แก้ไขปัญหา ทุกคนควรอยู่บนความเคารพซึ่งกันและกันและไม่ทอดทิ้งใคร
adding,
ไว้ข้างหลัง
"It's not who we are."
Thank you. Uh, wow. Thank you so much.
โดยมีเสียงสะท้อน จากอดีตพนักงานรายหนึ่งว่า
And Melissa, that thank you.
ถึงแม้เอเลนอาจไม่ใช่ผู้
Yeah, I love you, and
กระทำผิด
what wonderful things you said.
แต่ตราบใดที่
You forgot gorgeous, but that's okay.
ชื่อของเธอ เป็นส่วนหนึ่งของรายการ และตราบใดที่เธอยังคง ทำมาหากินกับภาพลักษณ์ความมีเมตตา
This is uh, crazy. I mean, so, so deserved, but this is crazy.
เรื่องนี้ จึงเป็นสิ่งที่พิธีกรดังไม่อาจเพิกเฉยได้ และต้องมีส่วนรับผิดชอบเช่นกัน
I mean, I, I, uh, I just think that kindness is something that we should all have. That's an innate quality that we have, and we need to, we need more of that out there.